สวัสดีครับผมธาราอสังหาปราจีนครับวันนี้พาทุกท่านมาชม บ่อปลานะครับที่ต้องการที่จะนำเสนอขาย เป็นบ่อเลี้ยงปลาขนาดใหญ่ครับ นี่คือสภาพทางเข้ามายังบ่อปลาที่ต้องการที่จะขายนะครับ ทางหลวงชนบท เส้นนี้นะครับ สี่พันสามสิบหก นะฮะทางหลวงชนบทเส้น สี่พันสามสิบหก ครับ เป็นเส้นทางลัดระหว่างนะฮะอบต.บางปะระนะครับไปยัง อบต.บางเดชะครับเส้นนี้นะฮะพื้นที่ตรงนี้ครับอยู่ตำบลบางพลวง อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีครับ เป็นบ่อปลานะครับเนื้อที่ สามสิบหก ไร่สองงาน สี่สิบเอ็ด ตารางวาครับ อยู่ขวามือนะครับ แปลงนี้อยู่ขวามือแนวเขตนะฮะตั้งแต่นี่เลยนะฮะเริ่มต้นจากที่ธาราจอดตรงนี้ นะเดี๋ยวธาราพาทุกท่านลงไปชม บริเวณด้านหน้าแปลงนะครับก่อนที่จะพาเข้าไปชมภายในบ่อนะครับตรงนี้ ครับธารามาถึงแล้วนะครับที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับ เนี่ยฮะแนวเขตนะฮะแปลง สามสิบหกไร่สองงานสี่สิบเอ็ดตารางวาครับแนวเขตจากจุดนี้นะครับตัดขึ้นไป นะครับด้านทิศตะวันออกนะครับฝั่งนี้ นะฮะหน้ากว้างประมาณหนึ่งร้อยสิบเมตรครับ หน้ากว้างหน้ากว้างประมาณหนึ่งร้อยสิบเมตร นะฮะแล้วก็ฝั่งนี้นะครับจะไปติดกับคลองนะครับซึ่งบริเวณจุดนี้นั้นนะครับเราจะใช้เป็นพื้นที่นะครับ ลำเลียงน้ำนะครับมายังบ่อ เลี้ยงปลาของเรานะครับตรงนี้นะทางเจ้าของที่นะครับแบ่งไว้ให้นะฮะนี่ฮะหลักหลักเขตครับ ตั้งแต่แนวนี้นะครับนี่เพิ่งแบ่งนะครับตัดไปจนถึงคลองบางไทรใหญ่นะครับ นะฮะตัดลงไป นะฮะจนถึงบาง คลองบางไทรใหญ่นะฮะแล้วก็หน้ากว้างประมาณสิบเมตรครับ สิบเมตรจากจุดนี้นะฮะแล้วก็มาถึงหมุดนี้ นะครับ เพราะว่าเราต้องใช้น้ำจากฝั่ง ฝั่งคลองบางไทรใหญ่ตรงนี้นะครับ ทางด้านเจ้าของที่ก็เลยทำการรังวัดแบ่งแยกไว้ให้กับ ทางท่านที่สนใจนะครับที่จะมาพัฒนา บ่อปลาตรงนี้นะครับเนื้อที่สามสิบหกไร่ นะครับบ่อของเราจะอยู่ฝั่ง ตรงข้ามด้านนี้นะครับ มีอยู่สามบ่อเดี๋ยวธาราพาขับรถวนดู นะเดี๋ยวธาราขออธิบายรูปแปลงนะครับ รูปแปลงโฉนดคุดแดงนสสี่จอครับผม แปลงนี้ นี่ รูปแปลงเป็นแบบนี้เลยครับ สามสิบหกไร่สองงาน สี่สิบเอ็ดตารางวาครับ ตำบลบางพลวง อำเภอบ้านสร้างครับจังหวัดปราจีนบุรีครับ หน้ากว้างประมาณร้อย ร้อยสิบเมตรนะครับแล้วก็ลึกยาวลงไปประมาณหกร้อยเมตรครับ ครับรูปแปลงเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะเดี๋ยวธาราพาทุกท่าน ขับรถวนไปชมด้านในบ่อนะฮะเป็นบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง ตอนนี้นั้น เลี้ยงผสมเลี้ยงเป็นปลาผสมครับปลา ปลานิลนะฮะ ปลายี่สก นะฮะปลาดุกเป็นปลาผสมไปเลยนะฮะปลาสลิด แล้วก็มีกุ้งนะฮะที่ลงปล่อยลงนะครับตรงนี้ เดี๋ยวตามธาราไปชมด้านในครับ นะครับถ้าท่านเดินทางมาจากโซนอำเภอบ้านสร้างนะครับ มาถึงจุดนี้นะฮะธาราเปรียบเทียบจากศูนย์ราชการอำเภอบ้านสร้างเลยนะฮะเป็นที่ว่าการอำเภอสภ.บ้านสร้าง นะฮะรพโรงพยาบาลบ้านสร้างนะครับระยะทางประมาณ ระยะทางประมาณสิบหกกิโลเมตรครับ ซึ่งจากตรงนี้นะครับไปตัวเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับ ระยะทางประมาณสิบเจ็ดกิโลเมตรอันนี้ธาราเปรียบเทียบจาก โรบินสันเลยนะครับ นี้ธาราวิ่งมาจากทางอำเภอบ้านสร้างนะครับที่เราจะอยู่ขวามือ นะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปจะเจอบ่อเลยนะฮะมีสิ่งปลูกสร้างอยู่ด้านหน้านะครับตรงนี้ หน้ากว้างประมาณหนึ่งร้อยสิบเมตรครับ นะครับภายในภายในแปลงนะครับมีบ่อสามบ่อนะฮะด้านหน้าธาราตรงนี้ มีถนนเรียบขอบบ่อนะครับ ลึกยาวลงไปนะครับฝั่งละประมาณหกร้อยเมตรครับ ตรงนี้นะครับไปถนนสี่เลนนะฮะเส้นสามหนึ่งเก้านะครับถนนสุวินทวงศ์ ระยะทางประมาณสิบสองกิโลเมตรครับ เนี่ยฮะทั้งแถบเลยครับ สามารถมา ต่อยอดธุรกิจได้เลยครับแปลงนี้เลี้ยงปลากุ้งหอยปูปลานะครับได้เลยนะฮะหรือว่าจะทำเป็นบ่อ ตกปลานะครับแบบ แบบเลี้ยงปลาแล้วก็เอาปลามาปล่อยตกปลาก็ได้นะฮะเป็น sport club เกี่ยวกับตกปลาพวกนี้ครับได้เลยครับ ครับปล่อยปลากระพงแล้วก็ นะฮะทำเป็นทริปนะฮะตกปลานะครับสำหรับ สำหรับท่านที่ชอบนะครับในด้าน กีฬาตกปลานะฮะก็สามารถทำได้ครับ พัฒนาเป็นสนามเจ็ตสกีก็ได้นะครับตรงนี้ นะนี่นี่ธาราอยู่ซ้ายมือนี้เป็นบ่อบ่อบ่อแรกนะครับบ่อแรกนี้มีแนวกั้นนะครับแต่ถ้าท่านทำเป็น ทำเป็นอ่า สนามเจ็ตสกีนะฮะก็ คงต้องเอาตรงแนวกั้นบ่อนี้ออกนะฮะแล้วทำสะพานข้ามอย่างนี้ฮะสะพาน สะพานโยงนะฮะ โค้งๆนะครับให้สไตล์คลาสสิกนะฮะสามารถทำทำได้ครับ ฝึกหัดเล่นเจ็ตสกี นะครับเลี้ยงปลา นะทำ จุดเช็คอินก็ได้นะฮะเป็นเกี่ยวกับร้านอาหารร้าน coffee พวกนี้นะครับได้เลยครับ พื้นที่ตรงนี้ไม่ไกลจาก ตัวเมืองมากนะครับประมาณสิบเจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ นะครับเป็นลักษณะแนวทางลงมานะครับยัง ท้ายบ่อนะฮะ ตรงนี้เป็นบ่อที่สองนะครับแล้วก็บ่อที่สามนั้น ก็คือนี่เลยนะครับ บ่อที่สามนี้ดูเหมือนว่าจะจะขุดนะฮะแนวทางกั้นระหว่างบ่อออกนะครับตรงนี้ นะฮะ ครับ สามสิบหกไร่สองงานสี่สิบเอ็ดตารางวาครับพื้นที่ตรงนี้ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทต่อไร่ครับเป็นบ่อปลาบ่อเลี้ยงปลา นะครับสามารถมาประกอบธุรกิจประกอบกิจการได้เลยครับตรงนี้ ตำบลบางพลวงนะครับอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี นะถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับธาราเปรียบเทียบจาก มีนบุรีนะครับระยะทางประมาณแปดสิบกิโลเมตรครับ และก็ถ้าท่านเดินทางมาจากโซนสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ระยะทางประมาณแปดสิบห้ากิโลเมตรครับ ห่างจากตัวอำเภอ บ้านสร้างนะครับ เพียง สิบหก กิโลเมตรเท่านั้น ครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับ บ่อปลานะฮะตรงนี้เนื้อที่ สามสิบหก ไร่นะครับ สามารถที่จะนำไปพัฒนาตาม สเปคของท่านได้เลยนะครับ เลี้ยงปลานะฮะ สนามฝึกเจ็ตสกีนะครับ แปลงนี้ติดต่อธาราเข้ามานะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง ตอง แปด ห้า หก นะครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ธารายินดีที่จะพาทุกท่านเข้าชมพื้นที่ตรงนี้แปลงนี้ครับ ครับวันนี้นั้นนะครับธาราอสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม จนจบคลิปวิดีโอนี้ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูง มีที่ดินจะฝากธาราช่วยขายนะครับ หรือว่าต้องการที่ดินที่จะ ซื้อเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยซื้อสร้างโรงงานสร้างบ้านจัดสรรนะครับ ที่การเกษตรนะครับ ติดต่อธาราเข้ามาได้เลยนะครับ ธารามีอยู่หลายแปลงนะฮะ หากท่านต้องการฝากขายก็ติดต่อเข้ามาฝากขายได้เช่นกันครับ ธารายินดีทำการตลาดให้ครับ ครับธาราอสังหาปราจีนครับขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาลครับ ไม่จนไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จน คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างครับ ร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับ วันนี้ธาราอสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ